สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ วิชาสังคมศึกษา เราจะมาเรียนเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนพุทธศาสนสุภาษิตเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปเรียนกันเลยค่ะ
3 พระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สำหรับในวันนี้นะคะนักเรียนเราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะหมายถึงคำสอนสั้นๆ เป็นคติเตือนใจให้นำไปปฏิบัติตามนะคะ วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างให้นักเรียนฟังด้วยกัน 2 ข้อนะคะ 3.1 ทะทะมาโนปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะคะ การที่เราเป็นผู้ให้นะคะ คือการรู้จักเสียสละแบ่งปัน หรือให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ แก่ผู้อื่น การให้นั้นนะคะก็เป็นการให้ที่ประกอบด้วยความเมตตาธรรม หรือว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ให้แล้วผู้รับมีความสุขนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ครูให้ความรู้แก่ศิษย์นะคะ เพื่อให้ศิษย์ได้ดี เพื่อให้ศิษย์มีความรู้นะคะ พ่อแม่ให้ความอบอุ่น ให้ความรักแก่ลูกนะคะ หรือแม้แต่การช่วยเหลือบุคคลอื่นนะคะ ที่ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความยากลำบากนะคะ ในสิ่งนี้นะคะ ผู้ให้จึงเป็นที่รักของผู้รับเสมอนะคะ เพราะว่าการที่เราได้เป็นผู้รับนักเรียนเราก็จะรู้สึกมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ ดังนั้นบุคคลที่เป็นผู้ให้นะคะ ก็เป็นที่รักของผู้รับเสมอนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 3.2 นะคะ โมกโขกัลยาณิยาสาธุนะคะ แปลว่า เปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์นะคะ วาจาไพเราะหรือพูดดี คือการพูดแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์นะคะ พูดแต่คำที่ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ไม่สร้างความแตกแยก คำพูดหรือวาจาที่ใช้ต้องไพเราะน่าฟังนะคะ ผู้ฟังก็จะเกิดความคล้อยตามและเชื่อถือในตัวผู้พูดนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น พ่อแม่นะคะ หรือบุคคลในครอบครัวนะคะ ควรจะพูดกับลูกนะคะ หรือพูดจากันด้วยความไพเราะนะคะ ครูควรกล่าวสอนศิษย์นะคะ ด้วยความไพเราะ หรือแม้แต่นักเรียนนะคะ นักเรียนเองก็ควรพูดกับพ่อแม่ครูหรือเพื่อนนะคะ พูดให้เหมาะสม พูดให้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ พูดกับครูกับพ่อแม่ก็พูดด้วยความเคารพนะคะ พูดลงท้ายด้วยหางเสียงครับค่ะ แบบนี้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นนะคะ โมกโขกัลยาณิยาสาธุก็คือการเปล่งวาจาให้ไพเราะแปลว่าก็คือ ถ้าเราพูดจาในสิ่งที่ดีมีประโยชน์นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะ ผู้ฟังก็จะเกิดความคล้อยตามและก็เชื่อถือในตัวผู้พูดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ 3 กันต่อนะคะนักเรียนพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ ให้นักเรียนนะคะอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้และเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ 1.1 นะคะผู้ใหญ่บ้านเรียกให้ชาวบ้านมาประชุมร่วมกันเพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดงานประจำปีของหมู่บ้าน ผลจากการประชุมแต่ละฝ่ายมีความเห็นไม่ตรงกันทำให้เกิดการทะเลาะกันในที่ประชุมผู้ใหญ่บ้านจึงพูดไกล่เกลี่ยให้แต่ละฝ่ายหันมาพูดกันโดยใช้เหตุผลจนได้ข้อยุติสำหรับการจัดงานเมื่อจัดงานตามแผนที่วางไว้งานจึงออกมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย จากการปฏิบัติของผู้ใหญ่บ้านสอดคล้องกับพุทธศาสนสุภาษิตในข้อใดคะนักเรียน ข้อที่1นะคะทะทะมาโนปิโยโหติ ข้อที่2ค่ะโมกโขกัลยาณิยาสาธุค่ะ คำตอบข้อนี้คือ โมกโขกัลยาณิยาสาธุนะคะก็คือแปลว่าการเปล่งวาจาไพเราะทำให้สำเร็จประโยชน์นั่นเองค่ะก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะพูดจาไกลเกลี่ยเห็นไหมคะพูดจาด้วยคำพูดที่ไพเราะนะคะพูดจามีประโยชน์นะคะทำให้ผู้ฟังเนี่ยคล้อยตามแล้วก็เชื่อถือในตัวผู้ใหญ่บ้านค่ะทำให้ทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนข้อที่ 1.2 ค่ะสันติมักให้ความช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนๆอยู่เสมอจนเป็นที่รักของเพื่อนๆในชั้นเรียน ในวันเด็กสันติได้รับรางวัลเด็กดีมีน้ำใจประจำปีเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นนะคะ การปฏิบัติของสันติสอดคล้องกับพุทธศาสนสุภาษิตในข้อใดคะนักเรียน 1. ทะทะมาโนปิโยโหติ 2. โมโขกัลยาณิยาสาธุ คำตอบข้อนี้คือ ทะทะมาโนปิโยโหตินะคะแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักใช่ไหมคะเพราะว่าสันติเนี่ยให้ความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแก่เพื่อนๆเสมอนะคะจนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นที่รักของเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ต่อมานักเรียนมาดูข้อ2ค่ะนักเรียนให้เสนอแนวทางการปฏิบัติตนตามพุทธศาสนสุภาษิตและวิเคราะห์ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินะคะ 2.1 ทะทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะคะแนวทางในการปฏิบัติในข้อนี้นักเรียน จะทำอย่างไรได้บ้างคะ ครูอังยกตัวอย่างอย่างเช่น แบ่งขนมให้กับเพื่อนๆนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ใช่ไหมคะผลที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เป็นที่รักของทุกคนนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อ 2.2 ค่ะ โมโขกัลยาณิยาสาธุแปลเปล่งวาจาไพเราะให้สำเร็จประโยชน์นะคะ แนวทางในการนำไปปฏิบัติในข้อนี้นะคะครูอังก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่น การพูดนะคะนักเรียนคือพูดคุยกับพ่อแม่ครูและเพื่อนๆนะคะ ด้วยถ้อยคำสุภาพไพเราะค่ะ ผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินะคะ ผู้คนก็จะยกย่องชื่นชมนะคะ และเราก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลอื่นได้ด้วยค่ะนักเรียน ข้อที่ 3 นะคะนักเรียน เรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตกันนะคะนักเรียน พุทธศาสนสุภาษิตเป็นคติธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ และก็เป็นคติสอนใจให้พุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติค่ะ เพื่อให้การดำรงชีวิตของเรานะคะ มีความสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนกลับไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนสังคมศึกษาในหน้า 47 นะคะ หน้า 48 แล้วก็หน้า 49 หน้า 50 ค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็ทำการบ้านมาส่งครูอังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ